กิดเลยใช่ไหมคะ ก็จะมีผลเรื่องระบบเลือด ระบบขับถ่าย แล้วก็ไตระยะสุดท้ายที่จะล้างไตแล้วนะคะ จะจะต้องล้างไตแล้วค่ะ มาเจอ กาแฟแม่มดโกโก้แม่มดไฟเบอร์แม่มดนะคะ ดื่ม เกือบจะสองเดือนแล้วอะค่ะ เข้ามาเป็น เค พี ไอ ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มาเป็นหุ้นส่วนละ เพราะว่าดื่มแล้วเห็นผล เมียดีขึ้น เคยเป็นเรื่องของ นิ่วในถุงน้ำดีด้วยค่ะ มันมีหลายอย่างนะคะ ที่ได้ผลลัพธ์หรือล่าสุดที่ เคยเห็นนะคะ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆ คนที่บ้านเป็นนะคะ คือผิวหนังแข็งเกรียม แล้วก็ตัวผอมเหี่ยวแห้งอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่คนที่เป็น ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ เอช ไอ วี อย่างเงี้ยค่ะ โรคเอดส์ เราก็จะเห็นลักษณะอย่างนั้นเลยค่ะ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่วันนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ในบริษัทแม่มดออนไลน์ ตอบโจทย์ให้คน เห็นเยอะมาก มีผลลัพธ์ มีตัวเป็นๆ วันนี้ แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ครูกระแตบอกได้เลยว่าภูมิใจตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปจ้างดาราช่องสีต่างๆ หรือใครที่ไหนเลย ไม่ต้องไปจ้างเน็ตไอดอลอะไรที่ไหนเลย ตัวของเราเนี่ยค่ะ ตัวของครูกระแต ตัวของครอบครัว คนที่เป็นหุ้นส่วน เป็นหุ้นส่วนในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ มาพูดมาบอก มาเล่าเอาผลลัพธ์ เราไม่โกหก กฎเหล็กของเราคืออาจถ้ากินแล้วได้ผลลัพธ์จริง เอามาบอกผู้คน ไม่ได้ผลลัพธ์อะไร ก็มาบอก มาบอก แต่วันนี้คนที่กินล่ะค่ะ กิน จริง กินถึง กินจริง กิน กินถึงนะคะ พ่อครูกระแตเนี่ย เบาหวานเป็นสิบสิบปี และเป็นเบาหวานที่เป็นกรรมพันธุ์ด้วย และกรรมพันธุ์ก็เป็นความดันด้วย พ่อครูกระแตนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุเจ็ดสิบละ พออายุเจ็ดสิบละ เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปี ถ้าวันนี้ค่ะ เป็นเบาหวานมาสิบกว่าปี แล้วตอนนี้เจ็ดสิบ ถ้ากินยามาตลอด ถ้ากินยามาตลอดก็จะเจอคล้ายๆใครคะ